จับตาดีลนี้ของจีนและก็เวียดนามให้ดีนะครับ เพราะเนี่ยจะเป็นหนึ่งในจุดก้าวกระโดดครั้งใหม่ของทางเวียดนามครับ หลังจากที่จีนนะครับทำการทำรถไฟสายไหมดิจิตัลนะครับเชื่อมโยงตรงคุนหมิงกับตัวท่าเรือไฮฟองครับ พร้อมยกเวียดนามจะเป็นแหล่งแร่หายากสำคัญอันดับ 2 ของโลกอีกด้วย เกิดอะไรขึ้นจะแซงไทยหรือไม่เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมนะผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอันสำคัญนะฮะของทางเวียดนามเชื่อมต่อกับจีนครับและซึ่งจะเป็นทางสายไหมในแบบดิจิตอลและจะผลักดันเวียดนามเนี่ยครับโตอย่างก้าวกระโดดก็เป็นไปได้ครับหากพูดถึงภาพรวมเวียดนามในเวทีโลกจะบอกว่าล่าสุดนะครับมี CEO จาก NVIDIA นะบริษัทผลิตชิป AI ชื่อดังของโลกเลยนะครับบอกว่าจะมาตั้งฐานการผลิตเนี่ยมาที่เวียดนามเลยครับซึ่งหากได้ติดตามนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าเวียดนามเนี่ยเป็นที่ตั้งของโรงงานการผลิตชั้นนำหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับอันนี้มาจากว่าหนึ่งคือใกล้ชิดกับทางจีนครับโรงงานเก่าๆที่อยู่ในจีนเนี่ยก็โยกย้ายมาทางเวียดนามค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงจะส่งออกไปยังอเมริกาเองก็ง่ายมี FTA เนี่ยที่กระจายขายได้ไปทั่วโลกครับและแน่นอนว่าต้นทุนเนี่ยราคาต่ำนะครับประชากรกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดรวมถึงนะเป็นแหล่งของแร่หายากแร่มีค่าด้วยครับต้องบอกด้วยนะครับว่าด้วยภูมิประเทศที่เป็นแบบนี้นี่นะครับทำให้ดึงดูดความสนใจจากบริษัทพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับเทคโนโลยีด้านชิปเนี่ยไปทั่วโลกเลยตัวเลขเงินลงทุนนะ FDI เนี่ยมากกว่าไทยเป็นหลายเท่าครับแม้กระทั่งบริษัทชั้นนำเช่น Intel นะครับก็เป็นบริษัทชั้นนำเกี่ยวกับพวกชิปเนี่ยนะฮะในอเมริกาก็ยังต้องมาลงทุนเพิ่มนะครับขยายการผลิตที่เวียดนามไม่พักเลยครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าท่าทีของบริษัทอเมริกานะครับรวมถึงทางรัฐบาลอเมริกาเนี่ยที่เข้ามาสู่เวียดนามเนี่ยก็มีหลายประเด็นนะครับนอกจากจะเรื่องของการค้าขายแล้วแต่เป็นการคานอำนาจจากทางรัฐบาลจากฝั่งจีนอีกด้วยกล่าวคือว่าด้วยศักยภาพเนี่ยมันก็ดีจริงๆนะครับแล้วก็ภูมิประเทศของเขาเนี่ยค่อนข้างติดกับทางชายแดนจีนเลยนะและมีความสัมพันธ์เชิงการเมืองก็ลึกซึ้งแนวคิดปรัชญาการเมืองก็เช่นเดียวกันดังนั้นการดึงเวียดนามออกมาได้เนี่ยก็เป็นการลดตัดทอนนะครับอำนาจของทางจีนนั่นเองครับก็เรียกว่าในยุคที่โลกเนี่ยมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งข้างกันแบบนี้นะครับผู้นำระดับสูงจากทางอเมริกานะครับเช่นคุณเจนเยเลนเนี่ยก็ต้องมาเข้าเยือนในฝั่งของทางเวียดนามครับเพราะเขามองว่าที่นี่เนี่ยครับคือตัว supply chain สำคัญของเซมิคอนดักเตอร์ของโลกเลยแม้กระทั่งค่ายรถชื่อดังของทางเวียดนามคือตัว VinFast นี่นะครับคุณโจไบเดนถึงก็ต้องทวีตนะครับพูดถึงแล้วก็ไปเปิดตัวโรงงานเองด้วยตัวเองเลยนะครับปกติแล้วนะครับกำลังการผลิตเนี่ยนะฮะหรือว่าโรงงานของโลกเนี่ยจะโยกย้ายมาในฝั่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในฝั่งตรงนี้นะครับเพราะว่าค่าแรงเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับรวมถึงการผลิตแร่มีค่าเนี่ยกฎหมายมันไม่ได้เข้มแข็งหรือว่าเข้มงวดเท่ากับในฝั่งของยุโรปฝั่งของตะวันตกที่แบบจะทำอะไรทีเนี่ยเงื่อนไขมันเยอะไปหมดสหภาพแรงงานการรักโลกนะครับหรือว่าเงื่อนไข EIA มันเยอะมากๆนะครับซึ่งในฝั่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีความผ่อนปลนมากกว่าแรงงานราคาถูกกว่าดังนั้นต้นทุนการผลิตแร่มีค่าหรือเป็นต้นน้ำเนี่ยค่อนข้างถูกกว่าในที่อื่นครับก็ในอดีตเช่นจีนนะครับก็เอาเป็นที่ตั้งการผลิตสำคัญถูกไหมฮะผลิตแร่ต่างๆนาเนี่ยนะครับหรือใช้พลังงานถ่านหินเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับมันก็ถือว่า win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยก็ได้เติบโตก้าวกระโดดขึ้นไปนะครับประเทศพัฒนาแล้วก็ได้ใช้ของราคาถูก แล้วก็ไม่ต้องทิ้งมลพิษ สู่บ้านของตัวเองนั่นเองแต่ถึงแม้เขาจะมีความสนใจจากชาติตะวันตกเข้ามาที่เวียดนามมากมายนะครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าจีนกับเวียดนามเนี่ยมีความสัมพันธ์อันอย่างลึกซึ้งนะครับมาอย่างช้านานนะอย่างที่บอกครับนอกจากประเทศที่ติดกันแล้วนะครับจะมีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่สองชาตินี้จะมาร่วมกันสร้างอีกด้วยครับและล่าสุดนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับผู้นำจากทางจีนเนี่ยก็ได้ทำการเข้าเยี่ยมทางเวียดนามนะครับแล้วก็ได้มีการเสนอนะครับทุนให้เงินนะผลักดันที่เรียกว่า Digital Silk Road นะครับหรือว่าทางสายไหมแบบดิจิตอลครับซึ่งทางสายไหมเนี่ยเป็นมหาโปรเจกต์เมกะโปรเจกต์จากทางฝั่งของจีนอยู่แล้วนะครับที่ทำการเชื่อมนะฮะทั้งทางบกและก็ทางเรือนะไปยัง3ทวีปทั่วโลกครับทั้งยุโรปนะครับแอฟริกาตะวันออกกลางแล้วก็ฝั่งเอเชียแปซิฟิกครับแต่วันนี้ใช้คำพูดที่อาจจะพลิกนิดนึงก็คือตัวดิจิทัลนะครับนั่นก็หมายความว่าเวียดนามเนี่ยมีอะไรที่ดีกว่าการเป็นทางสายไหมแบบทั่วไปนั่นเองหากดูในเรื่องของตัวเลขเราจะเห็นภาพว่าจีนเองเนี่ยเป็นนักลงทุนนะครับในเวียดนามอันดับหนึ่งนะจริงอยู่แหละนะครับถึงแม้จะมีคำร้องปลาๆมากมายว่าเฮ้ยฉันมาลงทุนในเวียดนามนะครับบริษัทชั้นนำจากอเมริกาบริษัทชั้นนำจากทางเกาหลีเนี่ยมาลงทุนเยอะหรือญี่ปุ่นเองก็ตามแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าจีนนะครับและก็ฮ่องกงเนี่ยเป็นนักลงทุนลำดับหนึ่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับแน่นปึกมากๆครับและไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุนในภาคเอกชนนะครับในฝั่งของภาครัฐเช่นโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ลงทุนกันด้วยครับซึ่งหากเราไปดูเรื่องของในแผนที่นะครับประเทศไหนเนี่ยที่มีชายแดนติดกับจีนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์กับจีนที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับทั้งในเชิงของการเมืองในเชิงของโครงสร้างพื้นฐานและการค้าขายอีกด้วยซึ่งเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งนั้นแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับคำว่าเป็นทางสายไหมดิจิตัลนะครับก็เรียกว่าไม่เกินจริงแต่อย่างใดครับเพราะเวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งแร่ที่สำคัญของโลกใบนี้เลยนะครับหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะซึ่งหากพูดถึงวัตถุดิบการสร้างแบตเตอรี่หรือว่าสินค้าต้นน้ำนี่นะครับทางจีนเองก็เข้มแข็งเช่นเดียวกันครับเช่นอุตสาหกรรมเรื่องของตัว EV นะจีนเป็นเรื่องของเหมืองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของแร่ที่มีค่าส่งออกแร่อันดับหนึ่งแล้วก็ผลิตแบตเตอรี่แบบต้นๆอีกด้วยเพราะราคาเขาค่อนข้างถูกครับและล่าสุดนี้นะครับจีนเนี่ยพร้อมเสนอเงินช่วยเหลือแก่เวียดนามนะครับในการส่งเสริมตัวทางรถไฟระหว่างคุนหมิงครับแล้วก็ตัวเมืองไฮฟองนะครับเป็นท่าเรือก็เป็นพื้นที่ติดทะเลนะครับในฝั่งของตัวเวียดนามนั่นเองครับซึ่งคุนหมิงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นจุดสถานีที่สำคัญนะครับก็มีหลายเส้นทางไปยังฝั่งขวาก็คือเวียดนามนะครับลงมากลางเนี่ยก็ต้องคือผ่านสปป.ลาวและไปซ้ายเนี่ยคือผ่านตัวเมียนมาเรียกว่าเส้นนี้เนี่ยมีอิทธิพลมีบทบาทสำคัญในฝั่งของ CLMV หรือว่าบ้านเราเป็นอย่างมากครับและเมืองนี้ค่อนข้างใกล้กับตัวฮานอยด้วยนะครับโดยปกติแล้วนะครับเมืองที่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะก็จะมีการอ้างอิงถึงตัวท่าเรือนะก็คือต้องมีการนำเข้าส่งออกค่อนข้างเยอะนะครับเพราะคุณต้องนำเข้าสินค้ามาผลิตถูกไหมฮะแล้วก็ส่งออกไปยังประเทศคู่ค้าซึ่งเวียดนามเนี่ยกำลังเป็นจุดแบบนั้นเพราะว่ามีอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยย้ายไปจากทางจีนก็มีหรือว่าในฝั่งของอเมริกาก็มีนะครับเพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันค้าขายได้ทั้งสองฝั่งขายกับจีนก็ได้ขายกับอเมริกาก็ได้ก็เรียกว่าหลีกเลี่ยงสงครามทางการค้าได้เป็นอย่างดีครับมีหัวใจหนึ่งของทางแบงก์กรุงเทพนะออกมาบอกเลยว่าไอ้ตัวไฮฟองของเวียดนามตรงนี้เนี่ยเป็นประตูทางการค้าที่ไม่อาจจะมองข้ามเลยครับต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เป็นเมืองชายฝั่งทะเลที่ใหญ่ที่สุดอย่างเดียวนะครับแต่ว่ายังเป็นหนึ่งในศูนย์กลางเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของชาติด้วยซ้ำโดยจัดในระดับเดียวกันกับ5เมืองหลักของเวียดนามเลยครับก็ได้แก่ฮานอยโฮจิมินห์ดานังเกินเทอและที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นในอันดับ7ของประเทศด้วยครับแต่ว่านะครับการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยในฝั่งของไฮฟองถือเป็นอันดับ1ของประเทศเลยมูลค่าอยู่ที่ 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เติบโตประมาณ 12% ต่อปีเรียกเป็นเมืองท่าเรือเมืองอุตสาหกรรมถ้าหากเปรียบเทียบง่ายๆกับบ้านเราเนี่ยก็คือแถบ EEC นั่นเองนะครับที่มีอุตสาหกรรมมีท่าเรือ มีโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยที่ไปสู่ค่อนข้างเยอะนะครับเช่นตัวมอเตอร์เวย์ทางด่วนครับที่เวียดนามเองตรงไฮฟองเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับมีทางด่วนนะฮะฮานอยไฮฟองแล้วก็ไฮฟองฮาลองและนี่ก็เป็นส่วนสำคัญในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับระดับภูมิภาคเลยทีเดียวผมว่าอย่างนี้นึกภาพไม่ยากครับก็คือเหมือน EEC บ้านเรานั่นแหละครับแต่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับจะมีโครงการรถไฟนะฮะจากทางคุนหมิงมาตัวไฮฟองอีกด้วย มันจึงทำให้นครไฮฟองตรงนี้เนี่ยครับกลายเป็นหนึ่งในทำเลชั้นเลิศนะฮะสำหรับนักลงทุนที่จะย้ายฐานมาผลิตในโซนนี้รวมถึงจะค้าขายกับต่างประเทศในแถบของเอเชียตะวันออกแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นด้วยครับต้องยอมรับว่าเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีพื้นที่ติดทะเลค่อนข้างเยอะเลยนะครับและการเดินทางเนี่ยมันค่อนข้างใกล้นะครับทั้งฟิลิปปินส์เองก็ตามก็ใกล้หรือขึ้นไปจีนออกไปยังอเมริกาเองก็ได้ครับแต่อย่างก็ตามนะครับจีนเองก็เสนอการช่วยเหลือการให้ทุนตรงนี้นะครับก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นให้ทุนส่วนหนึ่งกู้ส่วนหนึ่งมีเงื่อนไขอะไรอยู่ภายในหรือเปล่าด้วยนะก็ต้องยอมรับว่าไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับมันก็ต้องมีเงื่อนไขมีข้อตกลงร่วมกันถ้าหากลงตัวเนี่ยแบบไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบกันมากนักเนี่ยนะครับมันก็จะ win-win ทั้งสองฝ่ายครับมีข้อหลายคนก็มองว่าข้อเสนอทางจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะใจป้ำนะครับแล้วก็เป็นการตอกหน้าในกลุ่มของชาติตะวันตกโดยสิ้นเชิงซึ่งก่อนนี้ครับทางชาติตะวันตกกลุ่ม G7 เนี่ยก็จะเสนอตัวสินเชื่อนะครับเพื่อจะให้ช่วยเหลือให้เวียดนามเนี่ยนะครับทำการลดการใช้ถ่านหินครับหรือจะพูดอีกมุมหนึ่งคือว่าทางจีนเนี่ยใจกว่าเยอะนะครับซึ่งทางจีนเองก็มองว่าเวียดนามเนี่ยกลายเป็นแหล่งแร่ทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับก็คือคุยกันรู้เรื่องประเทศอยู่ติดกันแล้วจีนเองก็ผลิตแร่สำคัญได้มากอีกด้วยและนี่คืออันดับ2ของโลกเลยนะครับซึ่งแร่หายากพวกนี้มีความสำคัญนะครับต่ออุตสาหกรรม EV แล้วก็พวกพลังสะอาดในอนาคตครับเอาจริงเนี่ยอาจจะฟังแล้วขัดหูนิดนึงนะครับแต่ว่าจากการรายงานของ USGS นะครับเวียดนามเนี่ยมีแร่หายากมากเป็นอันดับ2ของโลกจริงๆนะครับรองจากจีนมีประมาณ 22 ล้านตันนะครับอีกทั้งนะกำลังการผลิตของแร่หายากในเวียดนามเนี่ยกำลังเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 4,300 ตันนะครับในปี 2565 นะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในปี 2564 เนี่ยมีเพียงแค่ 400 ตันเท่านั้นคือว่าเติบโตถึง 10 เท่าในปีเดียวนะครับแต่ต้องบอกว่าการที่เวียดนามเนี่ยมีแร่หายากเยอะมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำอะไรได้หมดถูกไหมครับเพราะว่าการมีแร่ปุ๊บมันต้องเอามากลั่นเอามาสกัดมันต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมหาศาลซึ่งจีนเนี่ยเขามีอยู่แล้วเพราะเขาเนี่ยเป็นแหล่งแร่ดั้งเดิมนะดังนั้นหากมองคือว่าจีนเนี่ยต้องการเชื่อมโยงตรงนี้นะครับให้กลายเป็นเวียดนามเนี่ยกลายเป็นแหล่งผลิตแร่หายากนะและเข้าไปกระบวนการผลิตการสกัดจากฝั่งของจีนก็เรียกว่าครบลูปเลยนะครับหากเรามองในฝั่งของตัวเทคโนโลยีของชาติตะวันตกเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะไม่แบ่งปันนะครับหรือว่าจะไม่ให้ใครรู้นะเพราะนี่คือความลับทางการค้าถูกไหมครับแต่เทคโนโลยีด้านการผลิตเองก็เช่นเดียวกันครับถึงแม้เวียดนามจะมีแร่ที่เยอะนะครับหรือที่อื่นจะมีแร่เยอะแต่ว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันมีโน้ตฮาวในการผลิตการสกัดซึ่งจีนเองก็ไม่ยอมจะแบ่งครับเพราะถ้าแบ่งปันวิธีการผลิตไปแล้วเนี่ยนะครับพวกแร่หายากเนี่ยก็จะกระจายไปอยู่ทุกที่ทั่วโลกแล้วก็ต่างคนต่างผลิตถูกปะ แต่คนนี้เนี่ยจีนครอบครองโน้ตฮาวในการผลิตนะครับก็ทำให้ทุกที่ต้องส่งไปยังจีน แล้วก็จีนจะเพิ่มมูลค่าและส่งออกต่อได้แล้วก็ควบคุมตัว supply chain ได้นั่นเองครับหรือถ้าหากบอกว่าในฝั่งของตัวเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับในฝั่งของตัวเทคโนโลยีเนี่ยปลายน้ำเนี่ยแหมของต่างชาติกันซะเยอะนะแต่เนี่ยว่าต้นน้ำตัวผลิตแร่เนี่ยครับเป็นของฝั่งเอเชียตะวันออกเนี่ยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะทางจีนครับและในหมวดนี้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญของทางเวียดนามนะครับเพราะว่าตั้งเป้าจะผลิตแร่หายากสู่ 2 ล้านตันในปี 2573 นู่นเลยนะครับปัจจุบัน 4,000 ตันเท่านั้นนะดังนั้นเนี่ยจึงไม่ได้แปลกอะไรนะครับที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถึงเรียกทางสายไหมนี้ว่าเป็นทางสายไหมดิจิตัลครับลองคิดเล่นๆว่าประเทศที่มีแร่หายากอันดับ 1 และอันดับ 2 จับมือกันเนี่ยโอ้โห ความน่ากลัวนี่มันสุดๆไปเลยนะครับก็จับตาต่อไปนะครับว่านี่อาจจะเป็นจุดในการก้าวกระโดดสำคัญของทางเวียดนามก็ได้นะครับและอาจจะให้ GDP เนี่ยเติบโตแล้วก็จะแซงไทยหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปครับแต่ในบอกไทยเราเนี่ยก็ไม่ยอมให้ใครแซงง่ายๆก็เร่งพัฒนาตัวเองอยู่นะครับแต่สุดท้ายเห็นภาพชัดว่าจีนเองค่อนข้างผลักดันเวียดนามเป็นสำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าประเทศใกล้กันด้วยลงทุนเองก็หนักด้วยรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่แบบว่าแหมจะเสนอเงินทุนช่วยเหลือเลยนะครับแปลว่าใจหนักๆครับและเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นว่าไงกันบ้างนะครับการที่จีนลงมาช่วยให้ทุนครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเอาผลประโยชน์ภายหลังหรือเปล่าจะติดกับดักหนี้เหมือนที่ต่างประเทศเช่นทางสปป.ลาวหรือว่าใครๆที่ล่มไปเนี่ยนะครับติดกับดักหนี้จีนแบบนี้หรือเปล่าคิดอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะและถ้าใครสนใจเรื่องของสัมมนานะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับถ้าคุณมีเครดิตที่ดีอยู่แล้วอยากจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ได้ค่าเช่าเป็นบวกถือนานๆเนี่ยนะครับแล้วก็ราคาเพิ่มขึ้นด้วยเวลาขายก็ขายได้เนี่ยกด add ไลน์ที่แอดคิมพิไลข้างล่างนี้ได้เลยครับและอีกสัมมนาหนึ่งนะครับถ้าสนใจเรื่องของตัวโรงแรมธุรกิจ B2 นะครับเป็นของคุณเบี้ยจวลานะจะมีในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับสามารถสอบถามได้ที่ add ไลน์คิมพับลิไลน์ได้เช่นเดียวกันครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายถือเรื่องกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ